คนเราถ้าเห็นว่าอะไรที่ไม่ดูไม่ดีไม่สวยไม่งามเราก็ค่อย จัดสรรให้มันดีทำความสะอาดปรับปรุงนั่นปรับปรุงนี่ แล้วมันก็ดูสวยงามเพราะฉะนั้นพ่อแม่ ของเราทุกคนน่ะปรารถนาดีต่อลูกอยากจะให้ลูกแต่งตัวหล่ออยากให้ลูกแต่งตัวสวยอยากให้ลูกดูดี พ่อแม่ก็พยายามพร่ำสอนตักเตือนลูกนะทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะอย่าทำอย่างนี้นะไอ้อย่าก็มีให้ทำก็มีเพราะฉะนั้นอะไรที่พ่อแม่สอนว่าอย่าทำเราก็อย่าทำอะไรที่พ่อแม่สอนว่าทำเถิดลูกก็ทำต่อไปอย่างเช่นความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเช่นบิดามารดาครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยครูบาอาจารย์ก็หวังดีต่อลูกศิษย์ทั้งหลายก็แนะนำพร่ำสอนตักเตือนแหมบางคนว่าอาจารย์ทำไมดุจังอะไรนิดๆหน่อยๆก็ดุเอาดุเอาไม่ใช่อย่างนั้นหรอกท่านดุด้วยความปรารถนาดีท่านเตือนด้วยความปรารถนาดีอยากจะให้เราเนี่ยฝึกตนเองถ้าไม่มีใครเตือนไม่มีใครแนะนำพร่ำสอนเราจะเก่งได้อย่างไรเราจะมีความรู้ความฉลาดได้อย่างนั้นอย่างนั้นก็ไม่มีโรงเรียนสิอย่างนั้นก็ไม่มีพ่อแม่สิที่พ่อแม่มีก็เพราะว่าพ่อแม่คือผู้สอนคนแรกแนะนำพร่ำสอนตักเตือนให้ลูกเป็นคนดีครูบาอาจารย์ก็แนะนำลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์เป็นคนดีเพราะฉะนั้นมีพ่อแม่ดีที่สุดแต่เราต้องกตัญญูต่อพ่อแม่นะ